ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่าน ในที่สุดพวกเราก็มาถึงวันสมโภชปัสกา หรือว่าวันฉลองพระเยซูเจ้ากลับคืนพระชนมชีพ เมื่อพี่น้องฟังเรื่องของพระเยซูเจ้าแล้ว พี่น้องต้องสรุปได้เลยว่าไม่ใช่มนุษย์ อย่างเดียว แต่พระองค์เป็นพระเป็นเจ้า พี่น้องต้องสรุปว่า พระองค์ได้ไถ่บาปพวกเราแล้วเรียบร้อย และพี่น้องก็จะสรุปว่าพระบิดาทรงพอพระทัยที่จะรับเรากลับคืนไปหาพระองค์ และพอใจที่จะให้พระเยซูเจ้าได้เดินเคียงบ่าเคียงไหล่ของเรา ตั้งแต่เกิดไปจนตาย ตั้งแต่เวลาที่พระองค์มาบังเกิดจนถึงเวลานี้ก็ สองพัน กว่าปีแล้ว หลายคน ก็ได้เจริญชีวิตด้วยความหวัง เวลาที่ ในค่ายกักกันเนี่ยพี่น้อง จะเป็นสมัยของ พระกรุณาเหงียนวันทวน ซึ่งตอนนี้ถ้าพี่น้องได้ยินเรื่องนี้แล้ว พี่น้องต้องหา หนังสือ ซึ่งตอนนี้มีจำหน่ายในมิสซังเนี่ย ว่าพระกรุณาองค์นี้ถูกจำคุกอย่างไร จำคุกแบบไหน จำคุก เหนือดินใต้ดิน จำคุกแบบกลั่นแกล้งที่จะให้อยู่คนเดียวเพื่อจะตรอมใจตายเนี่ย แล้วท่านได้ ใช้อะไรมาเป็นเครื่องบำรุงกำลังใจให้ท่านได้อยู่จนถึงวันที่เขา วันหนึ่งก็เกลียดขี้หน้าบอกไปไหนก็ไปซะ ท่านก็เลยไปที่กรุงโรม ไปที่อเมริกาก่อนนะมั้ง รับการรักษาเสร็จเรียบร้อยก็แวะมาเยี่ยมพระสันตะปาปา แล้วทางพระสันตะปาปาก็ เชิญท่าน ให้มาทำหน้าที่เป็นสมณมนตรีหรือว่าเป็นผู้ดูแลกระทรวง ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันทำให้คนทั่วโลกมาสนใจชีวิตของท่านว่า เอ เวลาที่ท่านถูกจับ จับเพราะอะไร แน่นอน เพราะว่าท่านไปเทศนาสั่งสอนเรื่องพระเป็นเจ้า และทำให้คนพิมพ์พี่น้องกัน แต่เรื่องในสมัยนั้นคอมมิวนิสต์เป็นเขาเกลียดที่สุดก็คือเกลียดศาสนาคาทอลิก และเขาก็ได้จับไม่ใช่แต่ท่านอย่างเดียว แต่มีคริสตังอีกมากมายเหลือเกิน หลายคนก็ไม่ได้แสดงตัวออกมาหลังจากที่ได้ถูกปล่อยแล้ว เพราะเห็นว่าเป็นคริสตชนธรรมดาไม่ได้เขียนอะไรไว้ แต่บุคคลเหล่านี้เหมือนกับกรินันเหมือนวันถวนเนี่ย ก็ มีความหวังอยู่อย่างหนึ่งว่า ในชีวิตนี้แม้จะ ถูก กลั่นแกล้งจนอยู่ไม่ได้ จะเป็นเพราะอาหารที่ให้นั้นก็เหมือนกับอาหารที่จะให้สุนัขกิน จำกัดอาหารจำกัดน้ำและยังมีเวลาที่ เขาจะเข้ามาได้ทุกเวลาก็คือตอนเย็นๆ สองสามทุ่มหรือบางทีกำลังนอนหลับอยู่ ก็จะมีการบุกเข้าไปแล้วเอาไฟฉาย จี้ที่หน้าแล้วก็ บอกนะ บอกออกมานะสารภาพนะ มึงอยู่เพื่อใครอย่างไรใครเป็นคนที่ อยู่เบื้องหลัง คือเขาจะมองไปในแง่ที่ว่า คริสตชนที่ถูกจับเนี่ยเป็นสปายให้ใครให้พระสันตะปาปาให้อเมริกาหรือเปล่า แล้วก็มีการเบียดเบียนด้วยวิธีการสารพัดที่มนุษย์คนหนึ่งจะคิดขึ้นมาได้ มันเป็นภาพที่ น่าสะเทือนใจมากพี่น้อง และคนที่ หลุดพ้นจากเรือนจำมาได้เนี่ยก็พิการ หลายครั้งพิการทั้งกายและใจ บางคนก็พิการทางกาย บางคนก็พิการทางใจก็มี เพราะ เบียดเบียนนั้นมันรุนแรง และไม่ปฏิบัติเหมือนกับว่าเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ดังนั้น เรามาถามใจคนเหล่านี้ว่า อะไรเป็นเหตุให้เขาได้ สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคมาได้ ทุกคนก็พูดเหมือนกันก็คือ ยังมีความหวังในพระเยซูเจ้าว่า แม้ชีวิตในโลกนี้มันต้องตายไปในคุกหรือนอกคุกไม่สำคัญ แต่เราเชื่อมั่นว่าในวันที่สาม พระเป็นเจ้าได้ปลุกพระเยซูเจ้าให้กลับคืนชีพ พระองค์ก็จะปลุกพวกเราทุกคนให้กลับคืนชีพ ตามฐานะที่เราดำรงอยู่ในบั้นปลายชีวิตของเรา ในวันสุดท้าย มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ ภรรยาของ ประธานาธิบดีชาร์ลเดอโกล ที่ฝรั่งเศสเขาเป็นประธานาธิบดีคาทอลิก แต่แล้วมันก็มันเป็นเรื่องเล่าเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า ภรรยาของท่านประธานาธิบดีเวลาที่ท่านเสียชีวิตแล้วก็ไปขอ ที่ในป่าช้า ป่าช้าธรรมดา เพื่อความรักษาป่าศักดิ์สิทธิ์นั้นแล้วก็ต้องมีรายจ่ายเพราะฉะนั้นก็คิดเป็น ที่ฝรั่งเศสก็คิดประมาณ ห้าหมื่น สำหรับฝังศพคนคนหนึ่ง ภรรยาของท่านเดอโกลนี่ก็บอกคุณพ่อ แพงจังเลยอ่ะบอกทำไมเหรอ ก็พระเยซูเจ้าบอก วันที่สามจะกลับเป็นขึ้นมาแล้วก็จะได้ปลุกให้ชาญเดอโกลเนี่ยได้กลับเป็นขึ้นมาในวันที่สามเพราะฉะนั้น อยู่แค่สามวันคิดห้าหมื่นเชียวเลย <laughs> เขาไม่รู้หรอกว่าการที่นอนอยู่ในนั้นก็นอนไปจนถึงวันที่จะมีการปลุกให้ลุกขึ้นมาเพื่อรับการพิพากษาประมวลพร้อม พี่น้อง การกลับเป็นขึ้นมา ของแต่ละคนนั้น มันขึ้นอยู่กับว่า เราแต่ละคน ประพฤติตัวอย่างไร การกลับเป็นขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนั้น ดังนั้น เราจึงไม่ถือเป็นเรื่องโง่งมงมงาย ไม่ถือเป็นเรื่องไร้สาระ ไม่ถือเป็นเรื่องที่ ไม่ต้องมาคิดเลยไม่ใช่ เพราะเราจะกลับอยากจะกลับเป็นขึ้นมาอยู่กับพระเป็นเจ้าในสวงสวรรค์เนี่ย เราก็ต้องดำรงชีวิตที่เหมาะสม ต้องเชื่อว่า พระเป็นเจ้าเป็นบิดาของเรา ต้องเชื่อว่า คนทุกคนที่พระองค์ให้เราได้พบปะนั้นคือพี่น้องของเรา และดังนั้น เมื่อเราอยู่กับพระเป็นเจ้าด้วยดี เราอยู่กับคนอื่นด้วยดี เราก็จะมีโอกาสที่จะได้กลับเป็นขึ้นมาด้วยดีก็คือสุขใส คนที่เป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนอื่น แม้จะต้องเสียสละมากมาย ก็จะได้เป็นเหมือนดาวค้างฟ้าอย่างที่พระคัมภีร์บอก ถูกแล้วความสวยงามของชีวิตของเขานั้นบางทีก็ มันต้องผ่านความทุกข์ยากลำบาก แต่อย่างไรก็ตาม คนดีนั้นก็จะเป็นคนเหมือนกับเพชรพลอย ที่แม้ก็จะอยู่ใน โคลนตม เขาก็ต้องเป็นเพชรพลอยเขาจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนอื่นเขาไม่ได้กลายเป็นโคลนตมแต่เขาจะรักษาความเป็นเพชรพลอยของเขาอยู่ ดังนั้นในวันนี้พ่อก็ขออวยใจให้พี่พี่น้องได้มีความสุขมีความหวังและได้รับชีวิตนิรันดร ด้วยนะครับสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์